วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ว่า มีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งผู้ป่วยรายใหม่และผู้ป่วยหนัก โดยเฉพาะในจังหวัดท่องเที่ยว และจากการที่กองระบาดวิทยาประเมินลักษณะการระบาดของโควิด สิบเก้า พบว่ามีความคล้ายคลึงกับไข้หวัดใหญ่ คือมีการระบาดตามฤดูกาล จึงคาดการณ์ว่าอาจจะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า สูงขึ้นในช่วงฤดูฝน กระทรวงสาธารณสุขจึงขอให้ประชาชนเร่งเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประจำปีก่อนเข้าฤดูฝน ซึ่งจะเริ่มฉีดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแรก โดยจะฉีดปีละเข็ม ซึ่งสามารถใช้วัคซีนชนิดใดหรือรุ่นใดก็ได้ โดยห่างจากเข็มสุดท้ายหรือประวัติการติดเชื้ออย่างน้อย สาม เดือน และไม่ต้องนับว่าเป็นเข็มที่เท่าไหร่ นายแพทย์ธเรศกล่าวต่อว่ากรมควบคุมโรคมีการจัดเตรียมวัคซีนให้กับทุกกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุตั้งแต่ หก เดือนขึ้นไป และจัดหาวัคซีนรุ่นใหม่สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปด้วย โดยประชาชนสามารถเข้ารับการบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้ที่หน่วยบริการตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำหนดไว้ สำหรับสถานที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขในกรุงเทพมหานครได้แก่ ศูนย์บางรัก โรงพยาบาลราชวิถี สถาบันโรคผิวหนัง สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลสงฆ์ และสถาบันบำราศนราดูรจังหวัดนนทบุรี